อืมสวัสดีครับ
คอนเทนต์อ่ะคอนเทนต์
โอ้สวัสดีอากาศยามเช้าครับผม
ดึงเอา
กับแม่น้ำครับผม
ที่นั่งพี่อ่ะ
นี่ยังไม่ได้นอนเลย
น้ำลำทงลำธารครับผม คืนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับ
ก็ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเท่าไหร่ยังไม่ได้อาบน้ำครับผมดูทางขึ้นครับ เอ้า โอ้ ตายแล้ว
หายังไงเนี่ยโอ้ยตายแย่แล้ว
โอ้ยตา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 ยโอ้ยพ่อหนุ่ม
โอ้ยมันหนักหนักโอ้มันหนักหนักเบียร์นะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยตายแล้วพ่อหนุ่มเอ
โอ้ยังไงมาถ่ายกัน้นะเนี่ย
ยเจ้ามาจากไหนนี่
โอ้ย
โอ้ตายตายตาย
เอา นอนแล้ว
โอ้ไปยังไงมายังไงครับนี่โอ้
เบียร์ลังนึงอ่ะหนักหนักแล้วเนี่ย
ลังหนึ่งเหรอ เมื่อคืนได้อาบน้ำไหม
น้ำยังไม่ได้อาบเลย
โอ้ยแกงไม่อาบน้ำ
โอ
โอ้
ยังไงวะเนี่ยแย่แล้วเนี่ย
้ตายตาย
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยค่อยๆเดินนะโอ้ตายแล้ว
แล้วก็ก็โอ้มันหนักหนัก หนัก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 
โอ้ยตายตาย แกงไม่อาบน้ำโอ
ไป
้
มันจะไปกลัว ในการกิน
โอ้ กินยังไงให้หัวงอกนี่โอ้ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ก็ต้อง
โอ้ตายแล้วโอ
โอ้ อุ้ย้ โอ้โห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 ไม่
<laughs>
อะไรเนี่ย นี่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 วุฒิวุฒิไม่ต้องพากนะเชื่อค่อยนี่เชื่อค่อยเดี๋ยวค่อยจะทำให้ดู